สวัสดีคนเลยผมตอนนี้ก็กลับอยู่แล้ว MRTeeKung ผมก็นะครับ ก็นะครับก็นี่เราจะมาเล่น Minecraft กันเช่นเคยนะครับก็ เล่นจนเบื่อใช่ไหมบอย ฮะ บอยอ๋อบอยหาย
ตื้อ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 
น้องๆบอกว่าเบื่อบอยแล้วอ่ะบอกว่าอยากได้คนอื่นแล้วบอย
ฮะ
น้องๆบอกว่าเบื่อบอยแล้วอยากเอาคนอื่นมาแทนแล้วอ่ะ
พอก่อนเถอะ
นะครับก็นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรกันครับผม
เฮ้ยเจอห้องลับ
ฮะ
เฮ้ย
ไหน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 เฮ้ยไหนเฮ้ย
เอาเข้าไม่ได้
อ่ะอ่ะ หลุมดักควายนะผมก็วันนี้จะเล่น Skywars Duo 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 โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเลยดีกว่า เนี่ยก็จะเป็นทีม
เดี๋ยว
Duo Normal นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ไปกันเลย
ร้อนไหน
แล้วก็ผมก็จะเลือกเป็นสายนี้นะครับนะเป็นสายดาบเพราะว่ามีสายเดียวนะผมนะ โอเค
เราเลือกเป็นสายของอะไรดีเราเลือกเป็นสายอะไรดี
เฮ้ยในห้องนี้มียศวาย ทีด้วยอ่ะ อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ยศ
เฮ้ย
วาย ที เป็น เอ็ม วี พี บวกดูผิดเฮ้ยด่านนี้สวยว่ะบอย
โอเคนะ คือ พี่เป็นคนที่ พี วี พี กากมากเลยน้อง
เฮ้ยเกิดมาได้ดาบอันนึงเลยอ่ะ แล้วก็มีหมวกก็ชุด บอยว่าดาบหินไปบอยดอบดาบหินให้ละ
นี่ไปนี่ไป กูได้กูได้แล้วกูได้แล้ว
เอาไปเลยเออ กล่องล่างก็มีอาหารอ่ะไม่เอาอ่ะ รวยแล้วจะไปเหรอ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยยังกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ยตก
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่นะ
อ๋อดีนะเกือบโง่อ้าว เกือบก็ตกมาแล้วเฮ้ยบุกบุกบ้านนี้บุกบ้านนี้
ไปเลยก่อนก่อนก่อนไปไปไป
มันไส้
เฮ้ยมันมามา
คนจีนเขาจีนได้คลิกใช่ไหมเขามาโคใช่ไหมเอ้ยเฮ้ยพี่โปเหรอ
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย มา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 นี่ไปนี่ไปอันนี้ไป
อ๋ออ๋อตายเอ้ยบอยลืมให้เปิ้ลดอกไอเปิ้ลให้แล้วเร็วๆเอ้ย
อันนี้ไป
อันเอาไปไป เร็วเร็วเร็วเราต้องสามัคคีไว้เคกิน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 
ไปไปไปอันนี้ไปอันนี้ไปเลยอันนี้ไปเลย
มันมีคนตีทั่งอยู่อะบอย
ฮะ
มันมีคนตีทั่งอยู่ไปเลยไปเลย
ไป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 
Here we go!
นี่ต้องการต้องการ เนี่ยเอาเอาอีเฮ้ยน้องน้ำน้องหับน้องน้ำน้องน้ำใจน้องน้ำใจน้องน้ำใจมาได้ไงเนี่ยอ้ายโอ้น้องน้ำใจโอ้น้องน้ำใจอ่ะ
ฆ่ามัน น้องน้ำใจมันได้ยินได้ไงอะ น้องน้ำใจแต่หลายอย่างนะน้องน้ำใจตั้งแต่ตั้งแต่พักก่อนเลยอ่ะ
ตายเหรอ
ตก
โอ้ยทำไมน้องน้ำบอยแม่งโอ้ ว้าว โอ้ my god จี จี subscribe มันมากตาเมื่อกี้ขนาดกูไม่ได้ทำอะไรกูก็ยังมัน
มันเอาเอามันมันต่อไหม
เฮ้ยคิดลึกอะนาย รอบนี้เราจะไอไอน้องน้ำใจแม่งดาบมันไอ้นั่นอะมันตีกระท้อนไก่อะกระท้อนไก่อะ
เราแบ็กกันเหรอ
เอออะบอยดอกไปแล้วไป เฮ้ยขอที่ขุดเพชรอันนึงดิ
ไปเลย
เอาดาบนี่ไป โอเคเสร็จละ กล่องบนก็ไม่เปิดนะเนี่ยกล่องนี้เนี่ยเฮ้ยกล่องนี้มีชุดเพชรขอแล้วกัน
เออไปเลยไปเลย
รองเท้าเหล็กด้วยขอแล้วกัน
ไปไป
ธนูด้วยขอแล้วกัน
เออไปหมดเลยไป ไป
<laughs> เฮ้ยดาบเพชรเอามาดาบเพชรเอาดาบเพชรไป เอาดาบเพชรไปบอย
ฮะ
บอยมันมีคนมาหาโอ้ยบอยเอาดาบเพชรไป
กาก
เนี่ยมันไล่อยู่เนี่ยเอาดาบเพชรไปเลยๆอ้าวบอยหลังหลังเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคสวยงามสวยงามโอเคเอาดาบเพชรไป
กูกาก
นะจังหวะนี้นะผมนะโอเคเก็บสวยไปไปเอาดาบไป โอเค โอเคได้ธนูแล้ว เอ่อโอ๊ย เดี๋ยวใจเย็นๆ กูมียา speed อยู่อ่ะอ่า
ไปไปไป
โอเคโอเค
นู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้น
นะครับอุ้ยเหี้ย เฮ้ยตอนนี้ผมโดนยิงว่ะ เฮ้ยระวังซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเออเอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว
สวยสวยสวยเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เข้ามาเข้ามา
ไอบีไม่ได้โอเคได้สวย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 
นี่ไปนี่ไปเนี่ย
ทำไมมึงเก่งจัง
เอาไปกินยาเฉียดเอาไปนี่กัน
อะไรอะไรอะไรโอเคโอเคสวยสวย
ไปไปไป
เอ้ยกินยังกินได้หมดแล้วดก
ไป
โอเคอันนี้ดีกว่าไปไปไป
นู่นสองคนไปเลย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 
เฮ้ยใจเย็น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 
ได้เยอะได้เยอะเอาไปอยู่ไปอยู่
ว้าย
Is Dovahkiin,
เฮ้ยเอาชุดนี้มาเฮ้ยบอลมันจะอ้าวตีตีอ้า
Dragonborn.
ใครตีมึงกับบอยอ๋ออ๋อโอเคโอเคนี่นี่
โอเค มึงนี่คิดไปเองนะ
เก็บคนนี้สตีฟ Hi guys โอ้
ได้ได้ได้
เอ้าแล้ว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 กูมาทำอะไรวะเนี่ย
ไป
กูมีบทบาทก็บ้างเถอะนะ
มันไปเชียร์ มันมันไปเชียร์ใช่ไหม
ไอ้ฉันมีบทบาทบ้างโอเค
ได้อีกหนึ่ง ได้สอง
เดี๋ยวผมปาตรงนี้ก่อน
ได้สอง
เดี๋ยวผมขอเก็บรองเท้า
มาช่วยกูก่อนที
แป๊บหนึ่งบอย
มาของมาเก็บของนี่มาเก็บของนี่มาเก็บของนี่ ในนี้ในนี้
โอเค
ไปเอาของในนี้มีของอยู่ไป
เดี๋ยวขอปลายาหิวก่อนอาหารกูอยู่ไหนกูไม่มีอาหารว่ะเอาเจอแล้วเจอมีแล้วไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่ชุดไปครบตัวเลยดูดิ
Wow.
โอเคเหลือเหลือกี่คนเนี่ย
โถ นู่นนู่นนู่น
ไหนไหนไหนเอ้ยเอ้ยเห็นคนเอ้ยนั่นคนแล้ววะเฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูมี ender pearl อยู่อะ ender pearl อยู่ไหนวะเออช่างแม่ง เนี่ยบอยมันอยู่ตึกเนี่ย
เฮ้ยไปไปไปตรงนู้นอะมันมีคนหนึ่งมันมีมันมีอยู่ตึกนิดหนึ่งคน
ไหนไหนไหน
ไม่ใช่ตึกดิปราสาทปราสาท
เอ้ยไหนเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยมันไปแล้วโพเล่นเหรอวะ มึงว่างใช่ไหม กูรู้มึงไม่ได้แดก
เฮ้ยมีคนบายได้โพลังมึง ไอ้ skin ไหมไอ้โอเคสวยงามเฮ้ย apple golden
เออเออเดี๋ยวไป อันนี้นี่คนละลูกคนละลูก
โอ้ย จังหวะนี้ครับต้องมาแล้วที่หนึ่ง
<coughs> ที่หนึ่งอะรู้จักเปล่าดาวแน่นอนฝั่งนั้นดาวแน่นอน
โอเคสวยงาม แต่อีกสองคนมันไอ้นั่นน่ะ
อยู่ไหน
นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ นั่นไงนั่นไง แน่งอยู่ในบ้านอยู่เลยน่ะนั่นน่ะสองคนน่ะกำลังจุ๊บจิ๊บทำอะไรหายไม่รู้นั่นน่ะ
มันทำไอ้นี่นี่ว่ะมันทำแท็บนี่ว่ะ
เอาไงดีอ่ะ
บวกเลยบวกเลย
ระวังตกนะโต อ้าว อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอยกูเข้าไม่ได้ว่ะบอยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันตีตกโอเคมาแล้วมาแล้ว อ้าว โอ้โหความความปิงนี้อ้า
เอ้ยได้อยู่ ได้อยู่อู้จีจี
ว
สิบเอ็ดคิว
โอเค ผมก็เลือกดาบมาเดี๋ยวเพราะผมมีสายอยู่ดาบมันเดียวเนี่ยโอเค ลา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  โอเค เอากล่องล่างกล่องโอ้โหของดีมาก
Wow.
โอเคทิ้งหมดไป เอ้ย
ไม่มีคนมา
เอ้ยยัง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 
ได้ไปได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมือกูช้ามึงกูกูไม่ได้เล่นนานแล้วโอเค เอา speed ไป อุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ มันปลายาพิษมาหาเขาอะตัวเองตัวเองอ่ะตัวเอง อ้าว อ้าว
โอ้ยในกาก
นั่นแหละครับคนโง่หนึ่งคนที่โดนไปเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนั่นน่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสวยงามสวยงามขอบคุณนายมากไอ้ดำ อาดำคุง
ว้าตาย เอ้ยสวย
เอาตายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ
เจ้าทำได้นะพี่เตอร์ทีคุง
้
แต่รู้สึกว่าข้าจะถ่ายต่อไม่ได้แล้วเนื่องจากข้าคอมกระตุกมากเลย
นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
คลิปนี้ข้าอาจจะไม่ได้ลงนะเพราะว่าข้าคอมกระหัก
โอเค
กูว่าคนดูผมแตกจริง
ขออภัย <laughs> นะข้างบ้านไม่ด่าก็บุญแล้วนะครับ
เดี๋ยวกองบนไปเลยไปข้างล่าง เดี๋ยวข้างล่าง
โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ได้กลัวแล้วผมกลัวข้างบ้านด่า นะเราต้องมีความเกรงใจกันนะผมนะ
นี่มันกูนี่หว่า
ถ้าเราไม่เกรงใจเราก็จะอาฆาตแค้นกันอยู่นี้ทุกๆปีนะนะ
ไป
นะครับก็จะ
ไป
พูดเพราะนิดนึง นะ เอ้าอะไรเป็นไรอ่ะเอ้าอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว โดนโดนนี่โดนสโลบอลไปไปไปฮึบ
ตกใจ แต่กูตกอ่ะ
กูนั่งหัวเราะเลยจริง
โอ้ยตรงนี้มืดมากอะบอย shader กูอ่ะ
ไปไปฝั่งนี้ก่อนเออไปไป
เฮ้ยมีกล่องของขวัญด้วยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป ใส่ก็ใส่ก็
ใส่แล้วใส่แล้ว
ดูข้างบนไปดูข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ข้างบนนี่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ไปเลยไปเลยกระโดดเลย
แล้ว
ต่อกันไปต่อไปเลยต่อให้ต่อให้
ขึ้นได้ไงอ๋อ อะไรของมึงเนี่ย โอ๊ย
นี่นี่เดี๋ยวก็ต่อละ
เฮ้ยล่างล่างล่างมีคนเอาเลยกล้วยแหละ
จัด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 เอาเลยเลย
เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเลือดไม่พอเลือดไม่พอเลือดไม่พอต้องการกำลังเสริม
ถอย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 มึงถอยถอย
ไม่ได้ไม่ได้สวยงามสวยงามเอา เฮ้ยจะตายจะตาย
อันนี้ไปอันนี้ไป
เก่ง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 เอาของเก่งของเก่ง เออนั่นแหละมือเก่งไอรอนไปสัตว์ แล้วสูงข้างบนมีอะไรไหมอ่ะ
ขโมยขโมยขโมยไปแล้วไปขโมย ตามมาตามมาไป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 
ติดกระจกอะทุบออกดิอ๋อไม่ติด
ฮะ
นึกว่าติดกระจกโอเค ต่อไม่สักกูขึ้นเลย
ขอละกล่องเลยเอากล่องนี้ไปเดี๋ยวเอากล่องนึง
โอเค ไหนกล่องอยู่ไหน
อุ้ยได้ดาบไฟสองอันเลยมา
อ๋อกล่องตรงนี้
อะไรไอ้ดาบไฟไปเลย
ไม่มีอาหารนะมีอาหารไหมอ่ะอ๋อ ดีมาก
ไป เราใช้อาหารเรากินแก๊ปเป็นของเล่นนะก็เราเทพพอ
<coughs> แก๊ปเป็นของเล่น ใจเย็นนะ
ข้างล่างมาข้างล่างข้างล่างมีตัวหนึ่ง
ไหนอะไปไหนแล้วมึงลงมาแล้วเหรอ
นู่นนู่นเอาตัวเอ้ยนี่อยู่นี่จัดเลยว่าจัดเรา
ไม่มีน้ำอะอย่าเพิ่งลงไปดีกว่าเสี่ยง
กูไปก่อนแล้ว
ทำอะไรของมึงวะเนี่ยนะ นะน้องๆก็ไม่ควร
อ๋อเขาเรียกว่าการฟักขบัง
น้องๆก็ไม่ควรโง่แบบเป็นแบบอย่างนั้นนะฮะ
หลังหลัง
เอ้ยเอา
กูเพิ่งเห็น กูเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ MrTeekung เราต้องวางแผนเว้ยเราเราจะต้องแบบสาย stealth เว้ยเราจะไปตุยตูดบนทีละคนเว้ยเขียนป่ะ
เดี๋ยวจะรอดูนะ
เดี๋ยวไปข้างล่างเอาข้างบนไป
อ๋อเอาข้างล่าง
มึงเอาข้างบนไป
อีมันต่อกันแล้วว่าตัวเอง <laughs> ตัวเอง
กูจัดเอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้แล้วได้
เดี๋ยวไอ้ดาบไม้กลางๆเนี่ย
อุ้ย ได้ละ
Denied.
มีดาบไดมอนด์อยู่เอาไป
มีกล่องไหมมีกล่องมีกล่อง
อ่ะชุดเกราะ ชุดเกราะกูใส่ครบแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาแล้วมึงไม่ให้ละ
เอามึงมึงไม่ได้เนี่ย
เอาไปไปมีแล้วมีแล้วมีดาบไฟโอเค ยังโดไม่เสร็จเลยแม่งตีกันแล้ว
มันนี่ก่อนก่อนนี้กูมีของมันน่าจะมีของอยู่มันไม่ได้ของ
เมื่อกี้มันมีคนชุดไดมอนด์ทั้งตัวเลยนั่นน่ะยืนตรงทางขวาเราอะ เบ็ดตกปลาน่าจะได้ใช้เก็บมาดีกว่า ถ้าแบบแต่ถ้าปิงแบบนี้ผมน่าผมว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะ
มามามานี่มานี่
มีอะไรอ่ะ ของขวัญได้อะไรวะ
ดาบไฟดาบไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมนี่นี่นี่
เอาเร็ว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 
เอาตกอ่ะเอา
ไปได้ละ อะไรวะ
เอาตก ด่านนี้สวยนะชอบชอบ
ไอ้กูเป็นคนสร้างไงครับทางฮาพิเซลเขาจ้างกูไปสร้าง
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออเขาจ้างกูรู้ว่าเท่าไหร่
อะไรล่ะ
ยี่สิบบาท
เฮ้ย เบื่อจังพวกกอแหล
ก็กู วี ไอ พี ไง
เอาหมวกไป เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
มามามา
ทำไมกูเล่นช้าคนอื่นเขาเลยวะเนี่ย
มามามา
เอาต่อไปกลางแล้วเหรอโอเค
เออ
เกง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 เพชรแล้วมึง
อุ้ยยุงกัด
drop ไปทำแสงอะไรมึงเอาไปใส่ล่ะ
เอาให้มึงไง อุ้ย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 
อะไรหลังไล่เหรอ
จะตายอ่ะ ไหวไหม
อุ้ยอะไรใครยิงกูอ่ะ
Denied.
ไหวปะ
ไหวไหวไหว
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้ตาย
บอยกูอยู่ข้างบนว่ะ
หมดอ่ะ
เอาตายเหรอ
ไม่ไม่
บอยกูอยู่ข้างบนเนี่ย
ตกใจเฉย ข้างบนไหน
บนสุดเลยอ่ะมันมีคนมาเปิดกล่องแล้วอ่ะ
กำลังขึ้นไปกำลังไป
ไม่ต้องขึ้นมาแล้วกูลงไปแล้ว
มาไม่กูจะขึ้นไปให้ เฮ้ย
ให้ลงไปเปล่า
ลงมาลงมา มาไม่อยากมาลงมาช่วยมา
กระตุกว่ะโอ้โหกระตุกว่ะเซิร์ชปิงมาก
เออกระตุก
โอ้ย
โอ้โห
จบเกมโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวต้อง เฮ้ยเราได้กรงสีลุงตลอดเลยอ่ะ
เราจะสร้างสมาคมประท้วง แล้วก็โกงกูยังไง
กงกูอีดอก
โกงก็
กงไม่ขังหมาพวกเราสองคน เอา
ไม่ได้เราไม่ใช่หมา
แต่เราเป็นควาย
แค่ควาย เราใจตรงกันอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใครเปิดเพลงวะไปจัดการแม่งดิ
ตกไปแล้วเรียบร้อย
ถ้ากูตอบมันกูจะตกไหมเออมึงตอบไปเหี้ย
ไปไปไป
ถึงมึงตกมึงก็ไม่ได้อัด
yes
หลังยังอยู่เอ้ยหลังเอาหลังเมื่อกี้มันตามเรามามันก็เดินตกเมื่อกี้มันเดินตกไปแล้ว
นี่ไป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 
ไหน มันเปิดเสียงหลอนน่ะรำคาญน่ะ
มาแล้วมาแล้วชุดอะ เฮ้ยเฮ้ย ตาย เคลียร์ให้แล้วนะตอนนี้น่าจะไหวละชุดมันกังฟู ข้าจะให้ยก เอ็ม วี พี นี้กับเจ้าเจ้าต้องชนะ
อะไรวะโอ้ ย
ชนะแน่นอน
ไอ้ด่านนี้ก็สวยด่านหิมะ
นี่กูสร้างเองแหละ
ตอนแรกอะ โอ้ โอ๊ยเอาข้างล่างอ้าว
เป็นไร
เปล่าเปล่า
มาแล้วมาต่อมาหนึ่ง
ใจเย็นนะ
ต่อมาแล้วต่อมาแล้ว เฮ้ยอีตับ
ทำไรอ่ะ
มันตอบบอกกันนะกูว่าอีเด็ก
แล้วใครให้เดินไปล่ะ เฮ้ย
กูกำลังจะโดดแล้วดูมันตอบว่าเลยนะ
นี่นะครับรู้ไหมคนอวดเก่งคนขี้อวดเก่งนะครับโอ๊ย อะไรนักหนาไอ้พวกนี้
กูไม่ได้วันเก่งกูแค่โชว์เทพ อุ้ย
เอา
จะโดนี่มันฮันธนูฮันโซเนี่ย
ยูกะ
อะไรมันจะกินเงี้ยมันอยู่จัดการมัน เอา เอาใส่ชุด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 แบบ ในนาหลอด เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะ
โชว์เทพ
พอแล้วเออบอยแม่งโคตรกากนะโอเค ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆแล้วก็คนติดตามแล้วก็คนที่ subscribe อยู่นะโอเคก็ขอติดตามตลอดไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกัน part หน้านะครับบ๊ายบายครับผม
บายครับผม กด sub พี่ด้วยนะบ๊ายบาย
So I can learn how to love.